สวัสดีครับผมคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่ Star Town เนาะก็เป็น story ต่อเนื่องจาก อี พี ที่ หนึ่ง ระหว่าง SMD เสียไม่ได้กับ DMH Diamond Head นั่นเองเนาะก็สำหรับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปชม fight ที่เกิดขึ้นเมื่อวานหลักๆเนี่ยมี สอง fight นะจะมี fight บริเวณแถวๆหน้าโฮมโปรแล้วก็ fight บริเวณเอ่อนอกเมืองตรงแถวๆบริเวณสะพานนะเดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้งสอง fight เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมคลิปดีกว่าว่า สอง เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับผมไปชมคลิปพร้อมกัน
ยัดไปยัดไป
สวยสวยสวย
เสียงมึงไหนไรสัตว์
อะไร
เฮ้ยฟอโต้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 
เอาดิเอาดิเอาดิมามาดันเพื่อนข้างหลังเพื่อนข้างหลังเพื่อนข้างหลัง
ฟอโต้ฟอโต้
เล่นไปเล่นไปชุบเพื่อนชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปมึงไหวมึงอย่าไปเล่นนานเยอะ
อะไรเสียงมึงหายแล้วตอนนี้เสียงมึงหายแล้วอะไรรถกู จะมาขึ้นรถกูบ้าเปล่าไปพบโทษน้อง รถกูเฮ้ยเอามันเอามันที่ฮอปน้องเฮ้ยมันกลับเพื่อนข้างหลัง กูล้มนะ กูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะเล่นไปเล่นไปดันดันเพื่อน
กระจอกมึง
เอ็มดีบอกบอกเพื่อนด้วยเอ็มเอ็มบอกเพื่อนด้วย
กันนี้เพื่อน
กันอะไรมึงกันอะไร
มึงก็ไม่ได้
มึง
อะไร
ชุบ
จะหนี
อะไร
ใส่มันต้องชุบไอ้เหี้ยเพอยู่ดีชุบไอ้เหี้ยกระจอกเพื่อนมันเฮชุบเพื่อนชุบเยอะนะมันเฮชุบเพื่อนมันเฮ
มึงหนีไปไหน
ที่นักบอลนี่ไปไหนเชื่อ
ไปไหนวะ
วันนี้เราบอลตัวฟรีเลย
ไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อน
เอาดิ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเหี้ยแบ็คทีเดียว สวยน้องหน้าหลังไปหน้าหลังไป เข้าไปข้างในเอามันไปเอามันไปดิเอามันไปอุ้มมันไปอุ้มมันไปด้วยอุ้มมันไปอุ้มมันไป อุ้มมันไปมึงจะหนีไหมกูถามอ่ะมึงหมดยุคของมึงแล้วเว้ยเลือน เดี๋ยวมัน
คุยแล้วหมดยุคคุยแล้ว
อะไรแล้วเป็นอะไรมึงดูดีเพื่อนเพื่อนด้วยมึงร้อง
มึงมันนอนเหรอว่าแกระดับหนึ่งอะมึงมันนอนเหรอไอ้ควาย
มันโนจัดไม่ได้มันโนแต่พวกมึงก็พูด
อะไร เฮ้ยมึงมาช่วยกูแทงหมอดิมึงมาช่วยกูแทงหมอดิมึงมาช่วยกูแทงหมอดิ กระจอกจัดหมอเกิดหมอเกิดหมอเกิดเอาหมอดิ
มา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  เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม ตรงนะเข้าตรง
เพื่อนนะเว้ยมึงเล่นกับเพื่อนนะ
เล่นเหมือนเดิมเข้าตรงเล่นเหมือนเดิมเข้าตรงชุบเพื่อนด้วย ขึ้นขวามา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 เข้าทางขวาเราเล่นเนินเราเล่นเนินขึ้นทางขวา มาขึ้นทางขวามา มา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 เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
คุยเลยเหี้ยแค่ขี้แพ้มาดิสัตว์ ไดมอนเสี่ยวไดมอนเสี่ยวไอสัตว์ไดมอนเสี่ยวไอ้คุย
เอามัน เอาไหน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 
โง่ไอ้เหี้ย
เอ็มดีกับศพเอ็มดีกับศพ
ถ้าไม่เฮดเดี๋ยวมึงก็แพ้แล้วไอ้กาก
ฟอร์มเหี้ยอะไรสัตว์
ตาย แพ้เหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรข้างเหรอมึงข้างใช่ปะมึงจะข้างใช่ปะกูถามมึงจะข้างเหรอ มึงไหวเปล่า เหี้ยสำเนียกตัวเองหน่อยสัตว์มึงสำเนียกตัวเองหน่อยเหี้ยแกขยะไอ้ควาย
เดี๋ยวศพไปไหน
ไอ้ขี้แพ้มึงไปไหน
มานี่ดิไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้ห้าศูนย์คุยอะไรกูถามมึงห้าศูนย์คุยอะไรไอ้สัตว์ห้าศูนย์คุยอะไร มานี่ดิพี่หน่อย
ไปไหนไปไหน
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เสี่ยว
กูได้ได้หนึ่งอ่ะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เขาเล่นเป็นแก๊งไอ้เหี้ยมึงดูสภาพแก๊งมึงก่อนไอ้ควายขยะ
ควายมึงก็อยู่มาก่อนไอ้ควาย
แล้วเหี้ยอะไรอ่ะ โง่ขยะไอ้ควายขยะไอ้เหี้ยโง่จัดเลยไอ้เหี้ยเบกไอ้สัตว์มึงเหี้ยอะไรวัวลืมตีควายเลยกูถามดิวัวลืมตีเหี้ยอะไรไอ้ขยะไอ้สัตว์ กระจอกไอ้เหี้ยแก๊งขยะแก๊งสนุนไอ้ควายกูเคยอยู่มาก่อนแล้วไม่เหี้ยอะไรแล้วไม่เหี้ยอะไรแล้วทำไมกูจะเอาพวกมึงไม่ได้กูถามดิแล้วทำไมพวกกูจะเอาพวกมึงไม่ได้ไอ้สัตว์มีปัญญาเปล่ามีปัญญาไหมไอ้เหี้ยมีปัญญาไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโดลีน ไอ้โดลีนไอ้สัตว์ไอ้โดลีนไอ้เหี้ย ไอ้โดลีนไอ้สัตว์ทีนี้ทีนี้ ไอ้โดลีนไอ้ควายไอ้โดลีนไอ้โง่ไอ้โดลีนไอ้ขยะไอ้โง่ไอ้โดลีนไอ้สัตว์
ขยะขยะดาไฮตัวปีเหี้ยตัวภาระ
ค่อยๆค่อยๆเล่น
เอามาดิ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเป็นตัวหลังครับเป็นตัวหลังก่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอาหน่อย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 จ้า
ขอโทษนะที่ทำให้เป็นฝันร้ายของมึงวันนี้ขอโทษทีนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดาไฮอยู่ไหนไม่เก่งนะไอ้เหี้ยตัวหาเรื่องแก๊งไอ้ขยะ
ขยะกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแกงขยะไอ้ควาย อมดิ
ใครเอาศพแล้ว
โทษโทษ
ใครเอาศพแล้วกลับไป
มันมันที่ไปมันที่ไปมันที่ไป
เอาศพแล้วกลับไป
โง่ขยะฟังนะพวกมึงแม่งโคตรขยะเลยเฮียเหมือนกูได้ช็อตแบบเต็มเลยอ่ะกูได้ช็อตเต็มเลยฟังกูนะกูได้ช็อตอย่างเยอะไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายแก๊งกระจอกไอ้สัตว์กูพูดตรงๆแก๊งกระจอกจริงไอ้เหี้ย แหมบอกกูเคยอยู่แล้วไม่เหี้ยอะไรตอนกูอยู่พวกมึงเก่งกว่านี้ฟังกูนะตอนกูอยู่พวกมึงเก่งกว่านี้ตอนกูอยู่พวกมึงเก่งกว่านี้ฟอร์มมึงไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์ไม่เก่งแล้วเหรอกูด่าหน่อยดิมึงไม่เก่งเลยใช่ปะฮะไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอกกูเคยอยู่แต่กูเคยอยู่จริงนะแต่พวกมึงเก่งกว่านี้ไงพวกมึงไม่เก่งกว่านี้เว้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย
กูถีบให้กูถีบให้กูถีบ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชม fight ทั้งสอง fight ไปเนี่ยซึ่ง fight บริเวณหน้าโฮมโปรเนี่ยก็เป็นฝั่ง SMD ที่เอาชนะได้แบบต้องบอกเลยนะว่าปิดค่อนข้างเร็วเหมือนวันแรก อี พี แรกเลยรูปเกมคือเหมือนเดิมเลยนะผม SMD ทำได้ดีกว่านะผมถึงแม้อาวุธของฝั่ง SMD ที่เขาบอกว่ามีปลาฉลามถึงหกคนนะผมแต่ผมมองว่าปลาฉลามของ SMD ตึงจัดเลยนะถ้า damage หลายคนแล้วรวมเข้าไปอ่ะแรงแรงรวมถึง fight ที่สองฝั่งของ Diamond Head นะผมซึ่งพยายามถอยมาล่นมาบริเวณสะพานใช่ไหมผมมองว่าจุดลงสะพานเนี่ยมันค่อนข้างเสียเปรียบเพราะบริเวณหน้าสะพานเนี่ยจะมีทางทางขวามือของ SMD เนี่ยหรือว่าทางซ้ายมือของ Diamond Head เนี่ยมันจะเป็นเนินเว้ยซึ่ง SMD ก็เล่นเนินตรงจุดนั้นแล้วเดินขึ้นมาบนเนินแล้วน่าจะเข้าทางด้านซ้ายของ Diamond Head ซึ่ง Diamond Head เหมือนจะมาแบบอารมณ์แบบถอยล่นมาอืมส่วน SMD เนี่ยพยายามที่จะดันเข้าไปถึงข้างหลังแล้วก็เขาเรียกว่าอุ้มศพ กักศพนะผมก็เป็นรูปแบบเดิมๆเลยนะผม fight ก่อนหน้านี้อารมณ์แบบเขาเรียกว่ารูปแบบการเข้าทำเหมือนเดิมซึ่ง Diamond Head ค่อนข้างที่จะถอยล่นถอยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฝั่ง Diamond Head ผมมองว่าอาจจะเรื่องของเขาเรียกว่าจำนวนผู้เล่นอาจจะน้อยกว่าเลยความมั่นใจตรงนี้อาจจะน้อยเลยไม่กล้าที่จะบุกไปชนตรงๆพยายามที่จะล่นถอยมาแล้วพอ SMD ดันโถมเข้ามาเนี่ยก็เป็นรูปแบบเกมเหมือนเดิมเลยครับอืมแล้วผมเหมือน fight ก่อนหน้านี้เลยก็คือสู้ไม่ได้ฝั่ง Diamond Head นะครับผมก็จนทำให้สกอร์เนี่ยจากเมื่อวานเนี่ยทั้งสอง fight แพ้ไป Diamond Head ก็โดนนำไปถึง ยี่สิบสี่ ส่วน Diamond Head สามารถที่จะตีไข่แตกได้มาหนึ่งเคสนะครับผม ยี่สิบสี่ ต่อหนึ่งนะครับผม story นี้เขาเล่นกันที่ สี่สิบ ใบ ตอนนี้ก็เลยครึ่งทางไปแล้วต้องดูวันต่อไปนะผมวันนี้นะผมว่าฝั่งของ SMD เองเนี่ยผมมองว่าคงจะเล่นรูปแบบเดิมนะผมมาเต็มแล้วก็ความมั่นใจที่ต้องการที่จะชนะส่วน Diamond Head ผมมองว่าความที่จะกลับมาเนี่ยคือต้องพร้อมก่อนเรื่องของสมาชิกอะไรเงี้ยต้องเข้ามาเล่นให้เต็มให้ได้นะผมถ้าตรงนี้ยังขาดอยู่แล้วแบบผมมองว่า Diamond Head มันดูแบบแผ่วๆอะช่วงเนี้ยไม่รู้เว้ยวิธีการเล่นหรือว่า การใช้เสียงการบัฟเลยมันดูแบบแผ่วๆไปหมดอ่ะต้องดูว่าฝั่ง Diamond Head จะแก้เกมกลับมาไง ต้องดูในวันนี้ถ้ายังเป็นรูปแบบเดิมก็น่าจะออกทางฝั่ง SMD อยู่แล้วนะครับผมส่วน Diamond Head เนี่ยต้องดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าก็ต้องติดตามชมในวันต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะผมก่อนจากกันไปไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมขอกดไลค์สักสิบไลค์แล้วกันอ่านะเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวไงก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตกันต่อว่า story นี้มันจะจบยังไงนะผมฝั่งไหนจะชนะไปใน story ครั้งนี้ฝากติดตามนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ